ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bell ในวิชาสปชค่ะ โดยวันนี้ Teacher Bell จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้สำรวจการเดินทางกันค่ะ เอะจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปฝึกพูด conversation กันก่อนนะคะ
Week nine and ten.
Please help me.
โปรดช่วยผมด้วยครับ
Okay.
ได้สิ
Please help me.
โปรดช่วยผมด้วยครับ
Okay.
ได้สิ ช่วง ลับสมอง ยานพาหนะใดใช้เดินทางทางน้ำคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะว่ายานพาหนะที่หนึ่งหรือยานพาหนะที่สองคะ เด็กๆลองเลือกดูนะคะ จับเวลาค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปภาพที่สองคือเรือนั่นเองค่ะ ที่ใช้เดินทางทางน้ำ เด็กๆตอบถูก เวลี่กู๊ดมากๆเลยค่ะ ยานพาหนะใดใช้เดินทางทางบกคะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะ ว่ายานพาหนะที่หนึ่งหรือที่สองคะ เด็กๆลองเลือกดูสิคะ ถูกต้องค่ะ ยานพาหนะที่หนึ่งคือรถยนต์หรือ car ใช้สำหรับเดินทางทางบกค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามารู้จักการเดินทางกันค่ะ
เด็กๆจ้ะ มาสนุกกับการเดินทาง เวลาเดินทาง ต้องระวังด้วยนะ เพราะจะทำให้เราปลอดภัย ทางที่หนึ่งคือทางบก โดยรถยนต์หรือรถไฟก็ได้ ทางที่สองคือทางน้ำ โดยสารด้วยเรือไง และสุดท้ายทางอากาศ โดยสารด้วยเครื่องบิน ฉึกฉักฉึกฉักปูน ปูน ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน บรึนบรึนปินปินบรึนบรึนปินปิน
การเดินทางแบ่งออกเป็นสามทางนะคะ ได้แก่ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่า ในแต่ละทางนั้น เราควรเลือกใช้ยานพาหนะใดเพื่อให้เหมาะสมค่ะ ทางบก รถยนต์ car car รถยนต์ motorcycle motorcycle รถจักรยานยนต์ bicycle bicycle รถจักรยาน ทางน้ำ เรือพาย boat boat เรือพาย เรือโดยสาร ship ship เรือโดยสาร ทางอากาศ เครื่องบิน airplane airplane เครื่องบิน helicopter helicopter เฮลิคอปเตอร์ ค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆเดินทาง เด็กๆควรมีความระมัดระวังในการเดินทาง อาทิเช่น การเดินข้ามถนนบนสะพานลอย การเดินข้ามทางม้าลาย เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะคะเด็กๆ ต่อไป Teacher Bell มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำไปด้วยกันค่ะ ให้หนูๆคนเก่ง หยิบหนังสือ เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ Let's go โจทย์บอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพยานพาหนะทางบก ทางน้ำ ทางอากาศที่ชอบที่สุดค่ะ ตัวอย่างนะคะเด็กๆ Teacher Bell ชอบการเดินทางทางบกมากที่สุด Teacher Bell ก็จะขีดเครื่องหมายถูกที่ทางบกค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบการเดินทางทางไหนมากที่สุด เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกแล้วส่งกลับมาให้ Teacher ได้ดูกันนะคะ เด็กๆคะ เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าที่ สิบแปด การเดินทางบนถนน ให้เด็กๆลากเส้นยานพาหนะที่เดินทางบนถนนไปหาภาพถนน แล้วระบายสีภาพค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่า เอ๊ะ มียานพาหนะใดบ้างคะที่เดินทางบนถนน ใช่แล้วค่ะ มี รถยนต์ car เมื่อเราเจอแล้ว เราก็ทำการลากเส้นจากรูปรถยนต์ไปหาถนนตรงกลางเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆคะ แล้วยานพาหนะใดอีกคะที่ใช้สำหรับเดินทางบนถนน ใช่แล้วค่ะ มอเตอร์ไซค์นั่นเอง มอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ เมื่อเจอแล้วเด็กๆทำการลากเส้นจากรถจักรยานยนต์เข้าหาถนนเลยค่ะ เหลืออีกสองยานพาหนะ Teacher Bell อยากให้เด็กๆลองทำดูนะคะว่า เอ๊ยานพาหนะใดนะที่ใช้สำหรับเดินทางบนถนน และเด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วส่งกลับมาให้ Teacher ได้ดูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ ได้เรียนรู้สำรวจการเดินทางกันไปแล้ว ไหนบอก Teacher Bell ทีสิคะว่าการเดินทางแบ่งออกเป็นกี่ทางนะคะ ใช่แล้วค่ะ สามทาง ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เราควรเลือกใช้ยานพาหนะให้เหมาะสมกับการเดินทางนั้นๆนะคะ และมีความระมัดระวังในการเดินทางค่ะ เด็กๆคะ อยู่บ้านเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย